ขอบคุณยังไงเลยเนี่ย เออ มันก็เหมือนกัน
จ้าจ้า เย่ลงเป็นแล้ว เกรซ น้องเกรซ น้องเกรซตาเอ ไหนถ่ายคนโป๊หน่อยยังไม่ใส่เสื้อเลย ฮ่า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 ไหนโอทูโดดิ
ดูดา เด็กก็แต่
ว้าว
แม่เด็ก แม่เด็กก็แต่
แจมแจ๋วก็แจ๋ว จ้าจ้า
แหมวันนี้สนุกสุดๆไปเลยนะครับ ผมชอบมากเลยเป็นเสิร์ฟโอ้ ยิปปี้